สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บอลสเต็ปเซียนนะครับวันนี้มาเจอกันวันศุกร์นะก็เป็นคืนของฟุตบอลลีกหลายๆลีกนะครับกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กลางสัปดาห์ก็จะเป็นคิวของบอลยุโรปนะวันนี้ฟันธงกัน7คู่นะมีทั้งบอลลีกใหญ่ลีกเล็กเดี๋ยวมาไล่เรียงกันไปนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะผมแนะนำก่อนกับกลุ่ม VIP นะครับสามารถไปกดเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับในกลุ่มเนี่ยตลอดวันนะครับเขาจะมีการพาเล่นบอลสดพาบวกทั้งวันแน่นอนนะครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยจะมีการแจกทีเด็ด VIP ด้วยนะติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับใครเป็นคอบอลเป็นสายเชียร์สายลุ้นเนี่ยห้ามพลาดนะกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็เข้าจอยกลุ่มกันได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้จัดกันไป7คู่นะครับเราเริ่มที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเกมระหว่างเอสปันยอนพบกับเกตาเฟ่คู่นี้เตะเวลา 2:00 นนะครับ อันดับตารางล่าสุดในเอสปันยอนอันดับ15นะครับมี35คะแนน นำโซนตกชั้นอยู่6แต้มนะครับก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยซะทีเดียวนะ ส่วนเกตาเฟ่อันดับ11นะครับมี39คะแนนตอนนี้อยู่กลางตารางมาดูฟอร์ม5เกมหลังครับเอสปันยอนชนะ3เสมอ1แพ้1เกมล่าสุดบุกไปชนะเซลตาบิโก้ได้ 2-0 ด้วยนะครับเรียกว่าเอสปันยอนเนี่ยเกมเยือน2แมตช์หลังเนี่ยคือชนะแบบไม่เสียประตูเลยนะครับแล้วก็ยิงถึง6ประตูนะถือว่าช่วงหลังเกมรับดีเกมรุกก็เดือดนะครับ ขณะที่เกตาเฟ่ครับ5เกมหลังชนะ3แพ้2นัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลาสพามาไป1-3นะครับก็เป็นเกมที่เกตาเฟ่เนี่ยนำก่อนนะแล้วก็ไปโดนใบแดงครับก็เลยเกมเปลี่ยนสุดท้ายแพ้คาบ้านไปนะครับ มาดูสถิติการเจอกันนะครับ5เกมหลังเนี่ยเอสปันยอนชนะถึง3เกมแต่ว่า2เกมหลังเนี่ยเสร็จเกตาเฟ่นะครับเกตาเฟ่ชนะด้วยสกอร์ 1-0 ทั้ง2นัดหลังเลยนะมาดูความพร้อมนะครับเอสปันยอนเกมนี้ขาดคาบี้ปัวโดนะครับเป็นกองหน้าตัวริมเส้น เป็นดาวซัลโวของทีมด้วยติดโทษแบนนะครับนัดนี้ลงไม่ได้ก็ส่งผลแน่นอนนะส่วนตัวเจ็บก็จะมีไบอันโอลิบานกับโคเซ่กาเกล่านะครับส่วนเกตาเฟ่ครับไม่มีเดียโก้ริโก้นะครับแบ็กซ้ายซึ่งโดนใบแดงในนัดที่แล้วก็ติดโทษแบนตามระเบียบไปดูผู้เล่นที่เข้าไปจงสนามนะครับเอสปันยอนเนี่ยเล่นระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นโจนกาเซียนะครับกองหลังมีโรเมโลคาเบล่ากุมบุลล่าแล้วก็เอลฮิลารีคู่กลางเป็นอูโก้กับโลซาโน่นะครับกลางรุกมีโจเฟลครับเอ็กโปซิโตแล้วก็โรกานะครับส่วนหน้าเป้าเป็นโรเบโตเฟอร์นันเดสนะครับขณะที่เกตาเฟ่นะครับเล่น 4-4-2 ประตูเป็นดาบิดโซเรียนะครับกองหลังก็มีโซล่าดูอาเต้อันเดเรเต้แล้วก็อีเกเซียสกองกลางมีฮวนเบอร์นาร์ดครับหลุยมีย่ามาโรอารัมบาลีแล้วก็เทอร์เลตนะครับคู่หน้าเป็นอูเช่กับฮวนมี่นะครับ แมตช์นี้เงื่อนไขเนี่ยออกมาที่เสมอเลยนะครับเพราะว่าจริงๆผลงานทั้ง2ทีมช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะผลงานใช้ได้เลยนะครับโอกาสเสมอเนี่ยสูงกันมากนะ แต่ถ้าเลือกทีมเชียร์เนี่ยผมว่าช่วงหลังเอสปันยอนเดือดนะครับเกมรุกก็ค่อนข้างดีแม้ว่าเกมนี้จะเสียคาบี้โปเอโดไปนะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของทีมค่อนข้างดีนะครับให้เชียร์ไปที่เอสปันยอนมีโอกาสเฉือนชนะได้ 1-0 หรือ 2-0 นะครับส่วนสกอร์คู่นี้เชื่อว่าจะออกที่สกอร์ต่ำนะ ไปคู่ที่2นะครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างแลนส์พบกับน็องส์นะครับเตะเวลา 1:45 อันดับในลีกเนี่ยแรนอันดับ 11 ครับ 35 คะแนน ส่วนน็องอันดับ 13 นะครับ 30 คะแนน น็องเนี่ยนำโซนตกชั้นอยู่ 3 แต้มนะ ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ ไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังครับแรนเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ เกมล่าสุดบุกไปถล่มเลออาฟถึง 5-1 นะครับ แต่ถ้าดูโดยรวมเนี่ยผลงานไม่ได้คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก ส่วนน็องนะครับ 5 เกมหลังก็ชนะ 2 แพ้ 3 เหมือนกันเลยนะครับ นัดล่าสุดบุกไปชนะนีสได้ 2-1 นะ ก็ถือว่าเก็บ 3 แต้มกันมาทั้งคู่เลยนะครับ มาดูสถิติการเจอกัน 5 เกมหลังเป็นแรนชนะ 4 เกมเลยนะครับ แต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยเป็นน็องที่เปิดบ้านเฉือนแรนมา 1-0 แต่โดยรวมแล้วแรนค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ไปดูความพร้อมผู้เล่นนะครับ แรนเกมนี้ขาดอาริดูไซดูกับลูโดวิกบราสนะครับ เป็น 2 รายที่บาดเจ็บ นอกนั้นไม่น่าจะเปลี่ยนทีมนะ จะยึดชุดเดิมที่ฟอร์มกำลังดีอยู่นะครับ ส่วนน็องนะครับไม่มีเปโดชิลิเวล่า นาธานเซเซ่ แล้วก็ฟรานซิสโกเกแลง แต่ได้ชองชาวคาสเตเลโตนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมในเกมนี้ ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับแรนเล่น 3-5-2 ประตูเป็นบริสซอมบ้านะครับ กองหลังมีบรัสซิเยนะครับ รูโอ แล้วก็จักเก้ กองกลางมีทรุฟแฟร์ครับ โฟฟาน่า ซิเซ่ มาตูซิวา แล้วก็อันซินยง คู่หน้าเป็นมูซาอันทามารีครับ ยืนกับอาโนคาริมูเอนโดนะครับ ส่วนน็องเล่น 3-4-3 ครับ ประตูเป็นอองโตนี่โลเปส กองหลังมีโซ ปันลัว แล้วก็อาเมียงนะครับ กามีโตมัสนะครับ ออกุสโต เลอลัว แล้วก็คอสซ่า หน้า 3 นะครับ มีเอเลียครับ ซิมอน แล้วก็อัพแหลงนะฮะ แมตช์นี้เนี่ยเงื่อนไขนี้ออกมาเป็นทางด้านของแรนนะครับ เจ้าถิ่น ยิง 1 ลูกเนี่ยยังไม่อิ่มท้องนะครับ ต้องยิง 2 ประตูขึ้นไปถึงจะอิ่มนะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าผลงานพอๆกันนะ แต่ถ้าไปดูที่เรื่อง head to head เนี่ย เวลาเจอกันช่วงหลังแรนดีกว่าเยอะนะครับ ผมว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้าน แรนจะไม่น่าพลาดนะครับ แล้วก็ตามสถิติเนี่ย ในบ้านมักจะยิงน็องได้ค่อนข้างเยอะด้วย นัดนี้เชียร์เจ้าถิ่นครับ แรนจะชนะ 2-0 หรือ 3-1 แล้วก็เชียร์ที่สกอร์สูงนะครับ ไปคู่ที่ 3 ครับ เป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับกำลังเข้มข้นเลยนะครับตอนนี้ ไปดูคู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับคาร์ดิฟซิตี้ครับ เตะเวลา 5 ทุ่มครึ่ง อันดับตอนนี้เชฟยูอันดับ 3 นะครับ 83 คะแนน ตอนนี้ตามจ่าฝูงลีดอยู่ 5 แต้มแล้วนะครับ แล้วก็ตามรองจ่าฝูงเบอร์ลี่ 5 แต้มเช่นกัน ตอนนี้โอกาสเลื่อนชั้นอัตโนมัติเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วนะ ยังไงก็ต้องเก็บ 3 แต้มไว้ก่อนนะครับ แล้วลุ้นให้อีก 2 ทีมเนี่ยพลาดทำแต้มหล่นนะ ส่วนคาร์ดิฟตอนนี้วิกฤตแล้วนะครับ อยู่อันดับ 22 ครับ มี 42 คะแนน หล่นไปอยู่ที่ 3 จากท้ายตารางแล้วนะครับ สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นมากๆ ไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังนะครับ เชฟยูเนี่ยชนะ 2 แล้วก็ 3 นัดหลังแพ้รวดเลยนะครับ ล่าสุดบุกไปแพ้ทีมบ๊วยครับ พลีมัธอากาย 1-2 เรียกว่าเชฟยูตอนนี้แทบจะหลุดวงโคจรแล้วนะครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับ 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 4 นัดหลังคือไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับสโต๊กไป 0-1 ด้วย สถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ5เกมหลังเนี่ยเชฟยูชนะถึง4เกมแล้วก็คาร์ดิฟชนะเกมเดียวซึ่งก็คือเกมล่าสุดนะครับ เจอกันใน FA ครับเป็นเชฟยูที่แพ้คาร์ดิฟคาบ้าน0-1นะแต่ว่าสถิติโดยรวมเนี่ยเชฟยูก็ดีกว่านะครับไปดูความพร้อมผู้เล่นนะครับเชฟยูเกมนี้ไม่มีโอลิเวอร์อาร์บลัสเตอร์แฮร์รี่ซูต้าไซซัสเดฟแล้วก็ลิสนอริงตันเดวิส รวมถึงรอเช็คฟิตทอมเดวิสด้วยนะครับขณะที่คาร์ดิฟนะครับขาดแอนดี้รินอมโฮต้าแจ็คอันนิกอารอนแรมซี่โจลอสแล้วก็อันวายเอลกาซี่นะครับไปดูผู้เล่นที่คาดไปลงสนามนะครับเชฟยูเล่น 4-4-1-1 ประตูเป็นคูเปอร์นะกองหลังมีเบอร์โรโรบินสันอาเมฮอสซิสแล้วก็เซริกี้ กองกลางมีกุสตาโวเฮเมอร์ครับซูซ่าเพกแล้วก็ลักซากี้นะครับ หน้าต่ำเป็นริยานบรูสเตอร์แล้วก็หน้าเป้าเป็นแคมเบลส่วนคาร์ดิฟเล่น 3-5-2 ครับประตูเป็นเอธานฮอวัตกองหลังมีเพอร์ริอึ้งนะครับนักเตะเชื้อสายสิงคโปร์นะครับมีดาแลนแล้วก็ฟิช กองกลางมีแอชฟอร์ดครับโรเบอร์สันแมนสเวิร์กแชมเบอร์แล้วก็โอดาวด้าคู่หน้าเป็นซาเล็กยืนกับโรบินสันนะครับ แมตช์นี้เนี่ยเงื่อนไขออกมาเป็นเชฟยูนะครับยิง1ลูกยกนะครับต้องยิง2ประตูขึ้นไปนะครับบังคับเลยคู่นี้ถือว่าช่วงหลังสะดุดกันมาทั้งคู่เลยนะครับโดยเฉพาะเชฟยูเนี่ยโอ้โหแพ้มา3นัด แต่เกมนี้มาเจอคาร์ดิฟซึ่งผลงานก็ไม่ได้ดีกว่ากันรวมถึง Head to Head เนี่ยเจอกันเชฟยูก็ โดยรวมดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้ทีมดาบคู่จะกลับมาได้นะเชียร์เชฟยูครับจะเปิดบ้านชนะได้ 2-0 แต่สกอร์รวมเนี่ยผมว่าจบที่สกอร์ต่ำนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็ ไม่ได้ยิงสกอร์กันเยอะทั้งคู่นะ ไปต่อคู่ที่4นะครับเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดพบกับเบอร์ลี่นะครับคู่นี้ลงเตะเวลา 3 ทุ่มนะอันดับตารางล่าสุดนะครับวัตฟอร์ดอันดับ11นะครับ56คะแนนเรียกว่าไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับส่วนเบอร์ลี่เป็นรองจ่าฝูงครับ88คะแนนแต้มเท่าจ่าฝูงลีดแต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองนะครับ ถือว่ายังมีลุ้นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้วก็รวมถึงเลื่อนชั้นอัตโนมัติด้วยนะ ไปดูฟอร์ม5เกมหลังครับวัตฟอร์ดเนี่ยชนะแค่เกมเดียว เสมอ1แล้วก็แพ้ถึง3เกมนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เวสต์บอม1-2นะครับก็เรียกว่า อาจจะไม่ได้เน้นอะไรแล้วนะครับเวสต์ฟอร์ดในช่วงที่เหลือนะครับส่วนเบอร์ลี่เนี่ย5เกมหลังชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะนอริชมา 2-1 ก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างดีนะครับมีสะดุดเกมเดียวนะไปเสมอดาร์บี้ 0-0 นะครับนอกนั้นชนะหมด มาดูสถิติการเจอกันนะครับ5เกมหลังนะครับเป็นวัตฟอร์ดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวแล้วก็เบอร์ลี่ชนะ2ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะครับเกมล่าสุดเบอร์ลี่เปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดมา 2-1 ถ้าดูกันโดยรวมเนี่ยเบอร์ลี่เวลามาเยือนวัตฟอร์ดก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับหลายนัดที่ก็สะดุดได้แค่เสมอหรือแพ้บุกชนะก็มีเพราะนั้นออกได้หลายหน้าเลยนะครับคู่นี้ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับวัตฟอร์ดจะไม่มีควัตโวบาเควินเคเบนจอร์จี้ชักเวตาเซ่แล้วก็ยาเซอร์ลาลูชีนะครับมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนอังเจโลออวาน่านะครับกองหลังอิตาลีเนี่ยคาดว่าจะไม่ฟิตนะ ส่วนเบอร์ลี่นะครับขาดจอร์แดนไบเออร์บาเชียฮัมฟรีย์ไมค์เทรซอร์จอห์นโจเชวีแล้วก็เอนอกอักเย่นะครับ รวมถึงรอเช็คไลฟอสเตอร์กับอารอนแรมซี่นะครับกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าต้องดูเรื่องของความฟิตนะ ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับวัตฟอร์ดเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นเซวิกนะครับกองหลังมีไวลี่พอลล็อกอาบังกวาแล้วก็เอ็นกาเคียนะครับคู่กลางเป็นอิมลาลูซ่ากับเดโวโมนะครับ กลางรุกจะมีวาต้าครับคาเยมเบ้แล้วก็ซิโซโก้ส่วนหน้าเป้าเป็นบาโยนะครับ ขณะที่เบอร์ลี่เล่น 4-2-3-1 ประตูใช้เจมส์แทรฟฟอร์ด กองหลังมีคาลัมโรเบิร์ตนะครับอีแกนไรลี่เอสเตฟแล้วก็ปีเลสคู่กลางเป็นรอเลนกับคุณเล่นนะครับกลางรุกครับเป็นจอชบราวน์ฮิลนะครับดาวซันโวประจำทีมริมเส้นจะเป็นไจดอนอันโทนีกับมาคัสเอ็ดเวิร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นไซอันเฟลมิงนะครับ แมตช์นี้ก็เงื่อนไขเนี่ยเป็นเบอร์ลี่นะครับขอแค่บุกมาชนะให้ได้นะครับ โอ้คู่นี้ก็อย่างที่บอกนะครับออกได้หลายหน้าเพราะว่าการมาเยือนวัตฟอร์ดของเบอร์ลี่เนี่ยไม่เคยง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าดูจากแรงจูงใจในช่วงหลังนะครับต้องบอกว่าวัตฟอร์ดเนี่ยก็แทบจะไม่เอาอะไรแล้วนะส่วนเบอร์ลี่เนี่ยโอ้โหเขาลุยเก็บ3แต้มให้ได้แน่นอนนะครับดูจากแรงจูงใจเนี่ยผมว่าให้เชียร์ไปที่เบอร์ลี่นะจะมีโอกาสบุกชนะได้นะครับด้วยสกอร์ 2-1 นะครับแล้วก็สกอร์รวมมีโอกาสยิงกันเกิน3ประตูเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับ มาที่คู่ที่5นะครับเป็นเกมระหว่างออกฟอร์ดนะครับเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับเตะเวลา 2:00 นะครับอันดับตอนนี้ออกฟอร์ดอันดับ17นะครับมี48คะแนน นำโซนตกชั้นอยู่6แต้มนะครับก็ถือว่าตามทฤษฎีก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะครับส่วนลีดเนี่ยตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ42นัด88คะแนน แต้มเท่ากับเบอร์ลี่เลยนะครับแต่ว่าประตูได้เสียยังดีกว่านะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลีดยังไงก็ต้อง3แต้มไว้ก่อนนะครับเพื่อรั้งจ่าฝูงต่อไป ไปดูฟอร์ม5เกมหลังออกฟอร์ดเนี่ยชนะ3แพ้2นะครับนัดล่าสุดบุกไปชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ได้ 1-0 นะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับออกฟอร์ด ส่วนลีดเนี่ยชนะ2เสมอ3นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเปรสตันมา2-1นะครับ ก็เก็บแต้มได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ว่าช่วงหลังก็เร่งเก็บ3แต้มมา2นัดติดแล้วส่วนสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันทั้งหมด4ครั้งนะลีดชนะได้3ครั้งแล้วก็ออกฟอร์ดชนะเกมเดียวนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นลีดที่เปิดบ้านถล่มออกฟอร์ดไป 4-0 นะคู่นี้ก็ถือว่าเจอกันไม่บ่อยนะครับส่วนใหญ่ก็เจอกันในอุ่นเครื่องด้วยในบอลถ้วยเพิ่งจะเจอกันในบอลลีกเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับมาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับออกฟอร์ดเกมนี้ไม่มีแมตต์ฟิลลิปนะครับเคียร์แลนบราวน์แล้วก็แม็กซ์โวแมน รวมถึงรอเช็คฟิตเอลเลียตมัวกับ ฮิดเดเทอร์อเวสด้วยนะครับส่วนลีดขาดแค่โจโรดเวลกับปาสกาลสเตานะครับ2รายที่ลงไม่ได้แต่จะได้แดนเจมนะครับปีกตัวจี๊ดกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งหายเจ็บเรียบร้อยนะครับ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับออกฟอร์ดเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นคัมมิ่งนะครับกองหลังมีเรเฮลิกเนลสันแล้วก็ลองนะครับคู่กลางเป็นวอกซ์กับบรานาแกนนะครับกลางรุกมีปราเชต้ามาตอสแล้วก็มิลส์หน้าเป้าเป็นแฮร์ริสนะครับส่วนลีดเนี่ย 4-2-3-1 เหมือนกันครับประตูใช้คาวดาโล กองหลังมีโบเกิลครับโจโลดอนอัมปาดูแล้วก็เฟอร์โป คู่กลางเป็นกรูเยฟกับอาโอทานากะนะครับกลางรุกก็จะเป็นแบรนเดนอารอนสันนะครับริมเส้น มาเนอร์โซโลมอนเล่นกับดานิเอลเจมส์แล้วก็หน้าเป้าเป็นปีโร่นะครับถือว่าปึกทีเดียวนะลีดเกมนี้ เงื่อนไขนี่ออกมาเป็นลีดด้วยนะครับชนะ1ลูกเนี่ยยังเจ็บตัวนะครับบังคับต้องชนะ2ประตูขึ้นไปในเกมนี้นะครับ ผมว่าออกฟอร์ดช่วงหลังผลงานเขาก็ไม่ได้แย่นะรวมถึงเขาหนีตกชั้นอยู่ด้วยนะครับส่วนลีดเนี่ยชนะคู่แข่งจริงนะครับแต่ช่วงหลังหืดชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับนัดนี้ผมเลยขอเชียร์ไปที่ออกฟอร์ดนะผมว่าอย่างน้อยพวกเขาจะแพ้ไม่ขาดนะครับ1-2 หรือลุ้นยันเสมอได้ด้วยนะครับด้วยสกอร์ 2-2 ส่วนสกอร์รวมเนี่ยผมให้เชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับคู่นี้ เกมรุกถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ในช่วงหลังนะครับคู่ที่6แล้วข้ามไปดูศึกพรีเมียร์ลาลิก้าโปรตุเกสกันบ้างนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านพบกับโมเรเลนเซ่ครับเตะเวลา 2:30 อันดับตารางตอนนี้นะครับสปอร์ติ้งเนี่ยเป็นจ่าฝูงครับ69คะแนนแต้มเท่ากับเบนฟิก้าเลยนะครับแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยนำอยู่5ลูกส่วนโมเรเลนเซ่นะครับอันดับ10 35คะแนนนะครับก็อยู่กลางตารางไม่ได้ลุ้นอะไร มาดูฟอร์ม5เกมหลังครับสปอร์ติ้งชนะ4เกมเสมอ1นะครับนัดล่าสุดบุกไปชนะซานตาคาร่ามา 1-0 นะ ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับ ส่วนโมเรเลนเซ่เนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ริโออาเว่ 0-2 นะครับ มาดูที่สถิติการพบกันนะครับ5เกมหลังเนี่ยสปอร์ติ้งชนะถึง4เกม แต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยเป็นโมเรเลนเซ่นะครับเปิดบ้านชนะสปอร์ติ้งมา 2-1 นะแต่โดยรวมเนี่ยส่วนใหญ่จะสู้สปอร์ติ้งไม่ได้เลยนะครับ มาดูความพร้อมนะครับสปอร์ติ้งเกมนี้ไม่มีคอนราดฮาร์เดอร์นะครับกองหน้าดาวรุ่งซึ่งติดโทษแบน แล้วก็ตัวเจ็บอย่างฮิเดมาสะโมริตะนูโน่ซานโตสชูอัลซิโมเอสนะครับแล้วก็ดานิเอลบรากันซารวมถึงรอเช็คฟิตอเล็กซานเดรบริโตนะครับ ขณะที่โมเรเลนเซ่นะครับไม่มีกิเยเม่เชตตินนะครับติดโทษแบนแล้วก็ตัวเจ็บอย่างกิเยเม่ริเบราโตกับเออร์นานี่ด้วยนะครับแต่ข่าวดีคือได้อารันซินโยนะพ้นแบนกลับมาในเกมนี้ไปดูผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามนะครับสปอร์ติ้งเล่น 3-4-3 ประตูเป็นรุยซินวานะครับกองหลังมีดิโอมองเด้อิกนาซิโอแล้วก็เฮสนะครับกลางเนี่ยมีโจนี่เกนด้าครับเป็นวิงแบ็กซ้ายทางขวาเป็นเฟสเนด้าคู่กลางเป็นเดบาสกับมอร์เทนยูมันนะครับหน้า3มีโปเต้ครับตินเคาแล้วก็วิกเตอร์ยอเคเลส ส่วนโมเรเลนเซ่ครับเล่น 4-3-3 ประตูเป็นเควินนะครับกองหลังมีปินโตมาลาคัสมาเซโลแล้วก็ฟลิมปง กลางเนี่ยมีอารันอิสมาเอลแล้วก็โอโฟรินะครับส่วนหน้า3ก็มีเบนนี่เทกูย่าแล้วก็มารันเยานะครับ แบบนี้ก็เงื่อนไขเนี่ยเป็นสปอร์ติ้งนะบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับ ผมว่าช่วงหลังสปอร์ติ้งเองก็ฟอร์มดีนะแล้วก็เรทนี้ผมว่าไม่ได้แพงมากเกินไปครับแนะนำให้เชียร์ที่สปอร์ติ้งได้เลยนะครับผมว่าจะเปิดบ้านเอาชนะโมเรเลนเซ่ไปได้นะครับด้วยสกอร์ 2-0 หรือ 3-1 นะ ส่วนสกอร์รวมแนะนำให้เชียร์ที่สกอร์สูงนะครับเจ้าบ้านถือว่าเล่นในบ้านค่อนข้างยิงประตูได้เยอะพอสมควรนะครับ ปิดท้ายนะครับไปดูปอร์โต้พบกับฟามาริเกานะครับเตะเวลาเที่ยงคืน อันดับตอนนี้นะครับปอร์โต้อันดับ4นะครับ59คะแนนส่วนฟามาริเกาเนี่ยอันดับ7ครับ43แต้มนะครับไปดูฟอร์ม5เกมหลังครับปอร์โต้ชนะ3แพ้2นะครับนัดล่าสุดบุกชนะคาซาเปีย 1-0 นะ ผลการปอร์โต้ช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เทพอะไรมากนะครับคือชนะคู่แข่งแบบเฉือนๆตลอดเลยแล้วก็มีสะดุดแพ้พวกทีมหัวตารางด้วยนะ ส่วนฟามาริเกานะครับ5เกมหลังชนะถึง4เกมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับคือแพ้ให้กับจ่าฝูงสปอร์ติ้งนะ นอกนั้นเนี่ยชนะหมดเลยนะครับล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอสโตริลไป 3-0 นะครับ ฟอร์มในบ้านดีมากนะสำหรับฟามาริเกานะครับมาดูสถิติการเจอกันนะครับ5เกมหลังเนี่ยปอร์โต้ดีกว่านะครับชนะได้2เกมแล้วก็เสมอกันถึง3เกมนะครับนัดล่าสุดเป็นฟามาริเกาครับเปิดบ้านเสมอกับปอร์โต้ไป 1-1 นะครับไปดูความพร้อมนะครับปอร์โต้เกมนี้จะไม่มีมาติมเฟอร์นันเดสนะครับติดโทษแบนรวมถึงวาสโกซูซ่ากับมาโกกรูยิตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนทางด้านของฟามาริเกาครับขาดโรดิโกปินเฮโร่นะครับที่ติดโทษแบนเพียงรายเดียวนะครับ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับปอร์โต้เล่น 3-4-3 ประตูเป็นเดียโก้คอสตากองหลังมีมากาโน่ครับอุสตาคิโอแล้วก็เปโดรกลางมีมูราครับวาเลล่าวิเอราแล้วก็ชวามาริโอนะครับส่วนหน้า3มีโมราบอเจสแล้วก็เดนิสกูนะครับ ส่วนฟามาริเกานะครับเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นคาเรวิสนะครับ กองหลังมีคาเรยาลี่ฮาสมิไฮแล้วก็ฟรานซิสโก กองกลางมีโทปิสเล่นกับรอยนะครับตัวรุกมีอารันด้าครับซาแล้วก็โซลิโซหน้าเป้าเป็นเอลิโซนะครับนัดนี้เงื่อนไขออกมาที่ปอโต้นะครับยิง1ลูกยกนะครับต้องยิงความห่าง2ประตูขึ้นไปนะครับเป็นไฟบังคับเลยนะ คู่นี้ผมว่าศักยภาพเนี่ยแม้ว่าฟามาริเกาช่วงหลังจะฟอร์มดีแต่ว่าปอโต้ศักยภาพยังดูดีกว่านะครับผมว่าคู่นี้ปอโต้ชนะแน่ครับแต่อยู่ที่ว่าสกอร์จะขาดหรือเปล่าครับเชียร์ปอโต้นะผมว่าเชียร์ไปที่การชนะขาดนะครับสกอร์จบที่ 3-1 แล้วก็สกอร์รวมเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับ ไปสรุปทั้ง7คู่อีกครั้งหนึ่งนะครับคู่แรกเอสปันยอนกับเกตาเฟ่ครับโอกาสเสมอสูงมากครับคู่นี้แต่ถ้าเชียร์ครับให้เชียร์เจ้าถิ่นครับเอสปันยอนจะชนะ 1-0 หรือ 2-0 แล้วก็เชียร์สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่2แลนกับน้องครับคู่นี้เชียร์ไปที่แลนครับเปิดบ้านชนะ 2-0 หรือ 3-1 สกอร์รวมจะออกสูงนะครับคู่ที่3เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับคาร์ดิฟครับเชียร์ไปที่เชฟยูครับจะคืนฟอร์มชนะได้ 2-0 แล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่4วัตฟอร์ดกับเบอร์ลี่ครับเชียร์ไปที่เบอร์ลี่ครับกำลังมุ่งมั่นจะบุกมาเฉือนได้ 2-1 สกอร์รวมออกสูงครับ คู่ที่5ออกฟอร์ดกับลีดครับคู่นี้ผมว่าออกฟอร์ดจะแพ้ไม่ขาดนะเชียร์ที่เจ้าถิ่นครับแพ้สัก 1-2 หรือลุ้นแบ่งแต้มด้วยสกอร์ 2-2 นะครับส่วนสกอร์รวมเชียร์ที่สกอร์สูง คู่ที่6สปอร์ติ้งลิสบอนกับโมเรเลนเซ่ครับเชียร์ที่ลิสบอนครับจะชนะ 2-0 หรือ 3-1 คู่นี้ออกสกอร์สูงนะครับ แล้วคู่ที่7ครับปอร์โต้กับฟามาริเกาครับเชียร์ปอร์โต้จะชนะ 3-1 แล้วก็สกอร์สูงนะครับ นี่ก็เป็นทั้ง 7 คู่นะครับที่ฟันธงกันวันนี้นะครับก่อนจะลากันไปนะครับผมย้ำอีกครั้งกับกลุ่ม VIP นะครับใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยแนะนำให้รีบเข้าเลยนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยไปตามกันได้เลยครับเขาจะมีการแจกทีเด็ด VIP ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ตลอดวันเนี่ยมีการนำเล่นบอลสดด้วยรับรองว่าพาบวกทั้งวันแน่นอนนะครับใครเป็นคอบอลเป็นสายเชียร์สายลุ้นห้ามพลาดนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เราแปะไว้แล้วก็เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนครับฟันธงกัน7คู่นะครับขอทุกท่านโชคดีกับการเชียร์บอลค่ำคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้บอลสเต็ปเซียลาไปก่อนสวัสดีครับ